สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชททักไลน์ มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เรามาเริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ หนึ่งไม้เท้านะคะ การงานนะคะ มีความขยัน มีความกระตือรือร้นนะคะ มีโอกาสได้เริ่มต้นงานใหม่นะคะ หรือบางคนเขาเรียกว่าใครที่ว่างงานตกงานนะคะนะไปเกี่ยวกับการสอบการแข่งขันการสมัครนะคะนะก็จะได้รับข่าวดีนะคะ ธุรกิจส่วนตัวยังเกมตลาดได้ดีหกไม้เท้านะคะชัยชนะนะคะ ไปได้เรื่อยๆนะคะ แต่เขาเรียกว่าความสำเร็จนะคะ ธุรกิจส่วนตัวนะคะ งานเยอะงานมากความรับผิดชอบมากมาย บางคนก็เรียกว่าทำงาน อ่า หลายๆอย่างนะคะ ในเวลาเดียวกันได้ด้วยนะคะ มีความละเอียดมีความรอบคอบนะคะ นะ สติปัญญานะคะ sixth sense ลางสังหรณ์บางคนคิดอยากจะไปวัดนะคะ มีโอกาสไปวัดไปทำบุญนะคะ ไปสวดมนต์ไปปฏิบัติธรรมนะคะ ไปขอพรนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะแปดเหรียญนะคะ ด้านของการเงินนะคะ ยิ่งขยันยิ่งสร้างเงิน ยิ่งขยันยิ่งได้เงินนะคะ งานทางด้านประเภทโชว์ฝีมือนะคะ หรืองานประเภทที่ต้องใช้ความสามารถนะคะนะเป็นไปเขาเรียกว่าลูกค้าเชื่อมั่นนะคะ ในฝีมือของเรานะคะ เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ความรักนะคะ ยังเป็นความรักที่ดีนะคะ คนที่มีคู่นะคะ แต่ว่ามันเขาเรียกว่าไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะนะต่างคนต่างทำงานนะคะ คนโสดนะคะ ก็จะโฟกัสเรื่องการงานนะคะ และก็การเงินนะคะ ส่วนโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ มีโชคมีลาภได้นะคะ เลขมงคลจากพระยิปซีมีเลขหนึ่งหกศูนย์แปดนะคะ หนึ่งหกศูนย์แปดนะคะ ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ เป็นอย่างไร คนวันจันทร์หกไม้เท้านะคะ การงานนะคะ ณ ด้านของการงานที่ทำอยู่นะคะ เรียกว่ามีความมั่นคงดีนะคะ หรือว่าหรือว่าใครที่ว่างงานนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้งานนะคะ ไปสมัครเกี่ยวกับการสอบ การแข่งขันนะคะ เกี่ยวกับด้านของการงานนะคะ ก็จะได้รับข่าวดีนะคะ The Chariot มีดวงเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ บางคนมีโอกาสเดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ ด้านของการงานนะคะ อาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับต่างชาติได้ด้วยนะคะงานทางด้านต่างชาติต่างภาษานะคะหก แปดถ้วยนะคะ พักผ่อนน้อยตื่นเช้านอนดึกนะคะ นะบางคนก็ทำงานเข้ากะดึกได้ด้วยนะคะ The Tower นะคะนะใครที่ ใช้รถใช้ถนนในช่วงนี้นะคะให้ระวังเกี่ยวข้องกับ อุบัติเหตุเล็กใหญ่ต้องระวังหรือบางคนนะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับการซ่อมแซมรถได้ด้วยนะคะ The Chariot Tower นะคะการเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างมีโอกาสนำรถเข้าอู่นะคะนะซ่อมแซมปรับปรุงโน่นนี่นั่นได้ด้วยนะคะเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างนะคะหรือบางคนนะคะเขาเรียกว่าด้านของการงานนะคะใครที่ทำอยู่แล้วนะคะการงานมีโอกาสปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะเรียกว่าจุดหักเหแต่ก็จะได้งานใหม่ที่ใหม่ได้เริ่มอะไรใหม่ๆนะคะถึงจะออกมาก็ไม่ได้ตกงานนะคะส่วนทางด้านของ การเงินนะคะนะรายจ่ายก็ค่อนข้างจะเยอะนะคะบางคนมีโอกาสใช้จ่ายเงินเป็นก้อนได้ด้วยแต่ก็มีก็เรียกว่ามีเม็ดเงินเข้ามาจากน้ำพักน้ำแรงจากด้านด้านของการงานความรักนะคะความรักของคนที่มีคู่ครองบางคู่อาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะอยู่กันคนละที่นะคะนะอยู่กันคนละจังหวัดนะคะอยู่ในช่วงของการพลัดพรากระยะหนึ่งนะคะได้ด้วยนะคะส่วนทางด้านของคนที่ เป็นโสดนะคะคนโสดบางคนนะคะยังคิดถึงคนรักเก่ายังคิดถึงอดีตยังไม่ปล่อยวางนะคะก็ได้ด้วยนะคะส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะเป็นเลขหกเจ็ดแปดหกนะคะหกเจ็ดแปดหกนะคะ ต่อไปนะคะคนวันอังคาร โหคนวันอังคาร กงล้อสมบัตินะคะ Wheel of Fortune นะคะดวงของเรานะคะเรียกว่าจะมีความโชคดีนะคะนะเป็นไพ่ lucky นะคะใครว่างงานตกงานก็มีโอกาสได้งานหรือเรียกว่าจะได้อะไรแบบฟลุกๆได้ด้วยนะคะนะได้งานแบบฟลุกๆได้เงินแบบฟลุกๆได้ในสิ่งที่คาดไม่ถึงนะคะใครเจ็บป่วยไม่สบายอาการป่วยก็จะดีขึ้นนะคะเรียกว่าดวงของเรากำลังจะเปลี่ยนแปลงไปตามกงล้อนะคะนะความโชคดีนะคะโชคลาภนะคะจากการเสี่ยงดวงนะคะหรือบางคนอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ได้ด้วยนะคะการซื้อการขายการแลกเปลี่ยนการกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะจะได้รับข่าวดีใครที่กำลังทำวีซ่านะคะเกี่ยวกับการเดินทางไกลนะคะ นะ The Emperor นะคะเกี่ยวกับ การเดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะเรียกว่าจะประสบผลสำเร็จนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับงานทางด้านประเภทต่างชาติได้ด้วยนะคะ นะดวงเขาเรียกว่าดวงมีความ มั่นคงนะคะเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะบางคนใครที่ทำเกี่ยวข้องกับ งานทางด้านหน่วยงานราชการนะคะก็ความรับผิดชอบค่อนข้างจะเยอะนะคะสามเหรียญนะคะปากเป็นเอกจะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครในช่วงนี้นะคะจะได้รับข่าวดีเรียกว่าความสำเร็จยิ่งพูดดียิ่งลูกค้ายิ่งชอบนะคะลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ลูกค้าประจำแวะเวียนเข้ามาตลอดนะคะนะการค้าการขายสามเหรียญเขาเรียกว่าความสำเร็จนะคะ นะ The Magician นะคะบางคนคิดอยากจะเริ่มงานใหม่กำลังมีงานประจำอยู่แล้วอยากเพิ่มงานอยาก ขยับขยายงานหรือบางคนทำงานควบคู่สองอย่างสามอย่างนะคะนะในช่วงนี้คนวันอังคารช่างพูดช่างคุยช่างเจรจาช่างสื่อสารนะคะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่งนะคะ นะบางคนอยากจะค้าขายทางโลกออนไลน์นะคะทำได้นะคะช่างพูดช่างคุยเน้นและสดหน่อยก็จะยิ่งดีนะคะ บางคนเป็นนักวิชาการเป็นนักพูดเป็นนัก present นะคะได้หมดเลยนะคะอ่าเขาเรียกว่าคำพูดโลดเล่นคำพูดมีเสน่ห์นะคะความสำเร็จเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ โชคลาภในช่วงนี้นะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะมีโชคมีลาภนะคะ นะหมายเลขโทรศัพท์รวมทั้งบ้านเลขที่หรือว่าโฉนดที่ดินจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขศูนย์หกสามหนึ่งนะคะศูนย์หกสามหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะคนวันพุธ คนวันพุธนะคะ คนวันพุธสามเหรียญคนวันพุธนะคะด้านของการเงินนะคะนะจะมีเม็ดเงินเข้ามาใครที่ทำเกี่ยวข้องกับธุรกิจส่วนตัวนะคะขอให้ใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์นะคะคำพูดของเรานะคะจะสร้างเม็ดเงินให้กับตัวเรานะคะเรียกว่าคำพูดเป็นเอกหรือว่ามีเสน่ห์ในคำพูดนะคะในช่วงนี้นะคะจะมีลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำนะคะจะแวะเวียนกลับมาตลอดนะคะลูกค้าไม่ขาดนะคะนะธุรกิจการค้าการขายนะคะนะขายดิบขายดีนะคะคำพูดของเรานะคะสร้างเม็ดเงินให้กับตัวเราได้นะคะนะเดวิลนะคะกิเลสนะคะใครที่เขาเรียกว่า อ่าเป็นแม่ค้าหรือว่าเป็น นักค้านักขายนะคะก็เขาเรียกว่ากิเลสนะคะก็อยากจะให้มันขายดิบขายดีนะคะนักเดวิลสามเหรียญนะคะคำพูดนี่เขาเรียกว่าพูดเก่งคุยเก่งนะคะ นะพูดน้ำไหลไฟดับนะคะแต่พูดแล้วก็ลูกค้าชอบนะคะนะคำพูดมีเสน่ห์บางคนมีโอกาสต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับสถานที่โคจรได้ด้วยนะคะกลางค่ำกลางคืนนะคะอยากริ้งอยากดื่มอยากกินอยากเที่ยวนะคะนะใครใครที่ว่างงานก็อยากได้งานนะคะอยากได้เขาเรียกว่าใครเป็นโสดก็อยากมีกิ๊กอยากมีคนแอบคุยนะคะนะเดวิลมันเขาเรียกว่าไพ่กิเลสนะคะ มีทั้งอยากมีโชคนะคะอยากมีโชคมีลาภอยากถูกหวยนะคะได้หมดเลยนะคะสี่ถ้วยบางสิ่งบางอย่างนะคะนั่นในสิ่งที่เราอยากนะคะพวก Devil มันเขาเรียกว่ากิเลสสี่ถ้วยก็เรียกว่าความไม่ได้ดั่งใจนะคะเราก็ต้องเผื่อใจบ้างนะคะนะบางสิ่งบางอย่างที่เราวาดหวังไว้นะคะเราก็ต้องเขาเรียกว่าต้องเผื่อเวลานะเผื่อจังหวะด้วยนะคะนะเขาเรียกว่าความไม่ได้ดั่งอกไม่ได้ดั่งใจนะคะ ห้าไม้เท้าการงานมีการแข่งขันกันค่อนข้างจะสูงนะคะงานที่ทำประเภทเดียวกันกับเรานะคะหรือใครที่ทำประเภทรวมทีมรวมกลุ่มในช่วงนี้ก็ต้องระวังเพื่อนร่วมงานอาจจะมีการขัดแย้งนะคะก็ได้ด้วยนะคะนะห้าไม้เท้าคนที่แข่งขันกันนะคะก็เขาเรียกว่า ให้ระวังเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานแต่ก็ยังไงก็ผ่านไปด้วยดีนะคะขอให้เรา อดทนไปนะคะนะมองโดยภาพรวมแล้วนะคะยังไงด้านของการเงินก็ยังมีเม็ดเงินเข้ามานะคะยังไม่ถึงกับขาดมือนะคะ นะบางคนก็อาจจะหมดไปกับกิเลสได้ด้วยนะคะดริ้งดื่มนะคะนะการเขาเรียกว่าการพนันนะคะหวยอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะสุขภาพนะคะก็ต้องระวังเกี่ยวข้องกับกระเพาะอาหารนะคะแล้วก็กรดไหลย้อนนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะคนโสดก็อยากมีกิ๊กมีโอกาสเจอเจอคนที่ถูกใจแต่ก็ อาจจะไปเจอในสถานที่อโคจรกลางค่ำกลางคืนนะคะ นะอาจจะเป็นความรักที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะคะมันเป็นความรักที่ฉับฉวยได้นะคะ ส่วนทางด้านของคนที่มีคู่ครองในช่วงนี้นะคะเซ็งๆเบื่อเบื่อนะคะเรียกว่าไม่ได้ดั่งอกไม่ได้ดั่งใจนะคะคนรักคู่ครองหรือว่าตัวเราเองอาจจะเป็นคนจุกจิกจู้จี้ขี้บ่นนะคะนะได้ด้วยนะคะแต่ยังไงก็เป็นความยังเป็นความรักที่ยังต้องช่วยเหลือกันอยู่นะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลขมงคลจากพระยิปซีนะคะมีเลขสามห้าสี่ห้านะคะสามห้าสี่ห้านะคะ ต่อไปนะคะคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะเป็นอย่างไร คนวันพฤหัสสี่ดาบ ในช่วงนี้นะคะคนวันพฤหัสนะคะใครหลายๆคนนะคะนะเรียกว่าเครียดเครียดนะคะ นะเครียดเกี่ยวกับด้านของการงานหรือว่าเครียดเกี่ยวกับด้านของการเงินบางคนนะคะอยู่ในช่วงของการเขาเรียกว่ารายจ่ายนะคะสี่ดาบหรือบางคนกำลังรอคอยสิ่งใดอยู่นะคะนะอยู่ในช่วงของการรอนะคะรอจังหวะรอเวลานะคะรอบางสิ่งบางอย่างรอโอกาสนะคะในสิ่งที่ระวังนะคะก็เขาเรียกว่ารอนะคะนะก็เป็นระยะเวลาที่สั้นๆนะคะนะไม่นานนะคะ The The Empress นะคะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะยังให้ความรักให้ความเมตตานะคะนะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะยังให้ความเขาเรียกยังให้ความช่วยเหลือเราได้นะคะอาจจะเป็นคุณแม่ก็ได้นะคะคุณ ภรรยาก็ได้นะคะนะพี่ป้านาผู้หลักผู้ใหญ่ได้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะหรือเรียกว่าคุณผู้ชายก็เรียกว่านารีอุปถัมภ์นะคะ เจ้าชายถ้วยนะคะสติปัญญาความละเอียดความรอบคอบนะคะในช่วงนี้จะทำอะไรนะคะขอใจเย็นๆนะคะอย่าใจร้อนนะคะบางคนมีโอกาสได้เดินทางไปวัดอยากไปวัดอยากไปทำบุญอยากไปปฏิบัติธรรมนะคะก็ได้ด้วยนะคะ เจ้าชายเหรียญนะคะจะได้รับข่าวดีจากบุตรหลานบริวารนะคะจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะนะการเงินก็ยังมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะนะแต่มันอาจจะเรียกว่าต้องรู้จักเก็บนะคะแล้วก็ต้องรู้จักออมด้วยหรือว่าใครที่กำลังว่างงานอยู่รอคอยงานอยู่นะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะนะเรียกว่า ข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการงานนะคะนะก็จะเข้ามานะคะส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองกันไปนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะบุตรหลานบริวารนะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขสี่สามศูนย์ ศูนย์นะคะสี่สามศูนย์ศูนย์นะคะต่อไปนะคะคนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะ The Death คนวันศุกร์นะคะในช่วงนี้นะคะ นะระวังจะเจ็บป่วยไม่สบายนะคะบางคนพักผ่อนค่อนข้างจะน้อยหรือเครียดๆนะคะบางคนเครียดเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะหรือว่าเครียดเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะก็ได้ด้วยนะคะ นะในในช่วงนี้นะคะใครที่กังวลสิ่งใดอยู่นะคะนะคุณก็ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะให้ความรักให้ความเมตตานะคะมองอ่ามีปัญหาก็ให้มองหาผู้ใหญ่นะคะอาจจะเป็นคุณสามีก็ได้นะคะหรือว่าคุณพ่อก็ได้นะคะนะคนที่ญาติผู้ใหญ่นะคะคนที่รักเรานะคะคนที่เป็นห่วงเรานะคะก็ได้ด้วยนะคะ สิบเหรียญนะคะคุณจะได้รับข่าวดีนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะใครที่เครียดเกี่ยวกับเรื่องของการเงินอยู่นะคะนะความสำเร็จนะคะสิบเหรียญนะคะจะได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะนะก็เรียกว่าบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะก็ได้นะคะนะการซื้อการขายการแลกเปลี่ยนการกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะ The Death นะคะเรียกว่าจบอีกสิ่งหนึ่งแล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่อีกสิ่งหนึ่งได้ด้วยนะคะนะแต่เขาเรียกว่าการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะใครที่เกี่ยวข้องกับการขายนะคะนะอสังหาริมทรัพย์ก็เรียกว่าจะได้รับ ข่าวดีนะคะนะความความโชคดีนะคะ อัศวินดาบนะคะการเดินทางแบบกระทันหันนะคะ นะเขาเรียกว่ามีดวงเดินทางแบบกระทันหันในช่วงนี้นะคะคนวันศุกร์ระวังจะมีโอกาสนำรถเข้าอู่นะคะเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือซ่อมแซมนะคะหรือว่าใครบางคนนะคะอาจจะมีโอกาสต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลได้ด้วยหมอนัดหรือเปล่านะคะหรือมีโอกาสไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยหรือว่าไปงานศพของใครก็ได้นะอาจจะไม่ได้เกิดกับตัวเราอาจจะไป เยี่ยมคนอื่นก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะส่วนทางด้านของ ความรักนะคะนะก็ยังเป็นความรักที่ยังดีอยู่นะคะคนที่มีคู่ครองนะคะนะแต่ตัวของเราเองนะคะคนวันศุกร์อาจจะรู้สึกในช่วงนี้นะคะอารมณ์ร้อนนิดนึงนะคะเครียดๆนะคะก็ ขอให้ใจเย็นๆนะคะเพราะว่า The Death นะคะขึ้นมาเป็น center ตัวเรานะคะก็คือความความเครียดๆนะคะมันก็มีบ้างนะคะ ส่วนทางด้านของคนที่เป็นโสดมีโอกาสพบรักพบคนถูกใจนะคะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายนะคะ ส่วนโชคลาภนะคะบ้านเลขที่จะให้โชคนะคะส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขสามศูนย์ศูนย์ศูนย์นะคะสามศูนย์ศูนย์ศูนย์นะคะ ต่อไปนะคะคนวันเสาร์ คนวันเสาร์เจ็ดถ้วยนะคะ ความฝันความหวังความจินตนาการโปรเจกต์ไอเดียนะคะ นะก็มีเข้ามามากมายนะคะ บางคนก็เรียกว่าอยากอยากจะทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะคะนะอยากจะทำในสิ่งที่ตัวเองวาดฝันไว้นะคะนะก็จินตนาการนะคะ อยู่ว่างๆก็คิดไปเรื่อยนะคะนะแต่ด้านของการงานนะคะ ใครที่ทำอยู่แล้วนะคะ นะสิบไม้เท้างานเยอะนะคะ งานเยอะงานมาก หรือเรียกว่าความรับผิดชอบค่อนข้างจะเยอะนะคะ ค่อนข้างจะมากนะคะ นะโดยเฉพาะงานทางด้านประเภทโกดัง หรือว่างานโรงงานใหญ่ๆนะคะ บางคนมีโอกาสยกของหนักหนักๆได้ด้วยนะคะ ระวังปวดหลังนะคะนะปวดหลังปวดกระดูกสันหลังนะคะ ระบบกล้ามเนื้อนะคะ พวกนี้นะคะต้องระวังนะคะเก้าดาบนะคะ พักผ่อนน้อยตื่นหลับหลับตื่นตื่นหลับไม่สนิทฝันร้ายได้ด้วยนะคะ นะหรือเรียกว่ากังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะ กังวลใจบางสิ่งบางอย่างนะคะนะก็ได้ด้วยนะคะ ความรับผิดชอบใน ในครอบครัวนะคะ ก็เรียกว่าเยอะมากนะคะ บางคนก็เครียดเครียดนะคะ เกี่ยวกับความภาระที่เราต้องรับผิดชอบได้ด้วยนะคะ สุขภาพนะคะ บางคนอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่าเจ็บป่วยไม่สบายได้ด้วยนะคะ นะพักผ่อนต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะ หรือเราไปเยี่ยมคนอื่นก็ได้นะคะ ไปเยี่ยมคนป่วยหรือไปงานศพของใครนะคะ ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ สามไม้เท้านะคะนะการงานมีโอกาสได้ขยับขยายงาน หรือเรียกว่าบางคนก็กำลังคิดอยากจะขยับขยายงานนะคะ ก็เขาเรียกว่าจินตนาการนะคะ หรือบางคนนะคะอาจจะทำงาน พร้อมๆกันใน เรียกว่าทำงานควบคู่นะคะ สองสามอย่างในเวลาเดียวกันได้ด้วยนะคะ ในด้านของการเงินนะคะนะรายจ่ายเยอะนะคะ คุณก็หาเงินเก่งแต่รายจ่ายก็เยอะบางคนอยู่ในช่วงของการซ่อมแซมนะคะโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะนะต้องรัดเข็มขัดนิดนึงนะคะ เกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักของคนโสดนะคะนะคนโสดในช่วงนี้นะคะ ใครเข้ามาคุยคุณก็จะคุยไปเรื่อยเปื่อยนะคะเขาเรียกว่ายังไม่ปักอกปักใจกับใครนะคะ นะยังเขาเรียกว่ายังอ่ายังมีตัวเลือกอยู่นะคะนะคุยก็คุยไปนะคะ แต่ในส่วนของคนที่มีคู่ครองนะคะนะในช่วงนี้นะคะ ดูดูเหมือนกับจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ วันนี้นะคะจะได้จากโดดเด่นเรื่องน้ำพักน้ำแรงนะคะ ส่วนโชคลาภเลขมงคลนะคะจากพันยี่สิบสี่นะคะ มีเลขเจ็ดศูนย์เก้าสามนะคะเจ็ดศูนย์เก้าสามนะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ กับคำทำนายของคนเกิดทั้งเจ็ดวัน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ